สวัสดีค่ะ Saly Indy Tarot มาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับ Pick a Card นะคะ ในหัวข้อเนาะคนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีใจให้คุณแบบไหนนั่นเองนะคะ ก็ตรงนี้มีให้เพื่อนๆเลือกทั้งหมดอยู่ที่สามกองนะคะ นั่นเองก็คือกองกระหล่ำนะคะ แก้วมังกรแล้วก็กองมะเฟืองนะคะ มีอยู่ที่สามกองก็ให้เพื่อนๆเลือกเอาไว้ในใจนะคะ ว่าชื่นชอบกองไหนนะคะ แล้วก็สำหรับการเปิด Pick ไพ่ Pick a Card นะคะ อันนี้ต้องบอกเอ่อก็คือบอกเสมอๆนั่นแหละอยู่ทุกๆคลิปนะคะ ว่ามันเป็นการเปิดเพื่อความบันเทิงนะคะ ซึ่งมันอาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ หรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะหรืออาจจะเป็นเรื่องราวที่สลับกันก็ได้นะคะให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะในการรับชมแล้วก็รับฟังกันนะคะ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆนะคะ ก็เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตกันไป แต่ว่าถ้าไหนที่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปใส่ใจมันนะคะ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยนะคะ นั่นเองนะคะ โอเคสำหรับ Saly Indy Tarot อันนี้เนี่ยต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ยังคงติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนเก่านะคะ แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามกัน รวมถึงการ เขาเรียกว่ารวมถึงการแชร์การไลค์ให้นะคะ แล้วก็การคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกัน อันนี้ก็ต้องขอบคุณนะ ซึ่งมันเป็นกำลังใจให้มากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่ติดต่อเข้ามาดูดวงส่วนตัวกันนะคะ ก็คือไว้วางใจให้เราเนี่ยดูดวงส่วนตัวให้นะคะ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งคนที่เคยเข้ามาดูแล้ว แล้วก็คนที่เข้ามาดูใหม่นะคะ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มที่ไพ่กองแรกกันนะคะ กับกองกระหล่ำเนาะ โอเคค่ะสำหรับกองแรกนะคะ กับหัวข้อของเราในวันนี้นะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีใจให้คุณแบบไหนนั่นเองนะเขามีใจให้คุณแบบไหนนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของเขาเรียกว่าความรู้สึกคุณกันก่อนนะคะ ความรู้สึกคุณ ว่ามันเป็นยังไงตอนนี้นะคะ เขามีใจให้คุณหรือเปล่า คุณรู้สึกยังไงตอนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะ เปิดเผยความรู้สึกที่มันเป็นที่คุณเก็บเอาไว้ในใจอ่ะอยากจะมีการพูดคุยกันแต่ว่ามันก็ไม่สามารถที่จะพูดคุยหรืออะไรอะไรได้นะคะ คุณก็เลยต้องปล่อยให้อะไรมันเป็นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นไปอย่างที่เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นนะคะ เอ่อในที่นี้นะคะ บางท่านอาจจะอาจจะนึกถึงคนที่อยู่แดนไกลก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานี้ก็ได้เช่นเดียวกันต่างศาสนานี้ก็ได้เหมือนกันนะ ด้วยนะคะ เหมือนกัน นะคะสำหรับความรู้สึกของคุณตอนนี้จริงๆแล้วคุณก็อย่างที่บอกว่าคุณอยากจะ เปิดเผยความรู้สึกแต่ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มันอยู่เก็บอยู่ภายในใจเนาะภายในใจลึกๆของคุณนั่นเอง แล้วเขาล่ะ เขาเขารู้สึกและคิดอะไรกับคุณ เขามีความรู้สึกและคิดอะไรกับคุณคะ คุณกองแรก อืม สำหรับกองแรกนะคะ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้สึกของเขาเนี่ย ลึกๆภายในใจแล้วเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะก็เหมือนกับว่าสนใจคุณในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าใช้อารมณ์ในการในความรู้สึกนะคะใช้อารมณ์เกี่ยวกับความรู้สึกในครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเลยก็คือเขาเนี่ย เหมือนจะไม่เปิดเผยความรู้สึกข้างในใจออกมาแต่ว่ามันมีความรู้สึกลึกๆในใจก็คือเหมือนประมาณว่าสับสนกับตัวเองนั่นแหละเนาะว่าจะอาว่าจะเป็นยังไงซึ่งเขาเองเขาก็ค่อนข้างมีความสุขในการที่ เป็นอยู่ในลักษณะนี้เช่นเดียวกันนะคะด้วยเหมือนกัน นะนั่นเองเนาะโอเคจากหัวข้อนะคะคนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะคะเขารู้สึกกับคุณแบบไหน อืมเห็นไหม เขาสับสนนะจริงๆแล้วนะเขาก็ค่อนข้างสับสนอยู่นั่นแหละแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆว่ามันจะมีตัวเลือกจริงๆแล้วก็ไม่ได้อยากจะคิดว่ามันเป็นมันจะมีตัวเลือกเพราะว่าสามถ้วยขึ้นมานะคะสองถ้วยขึ้นมาแน่นอนละมันมีความรู้สึกที่เขาอยากจะ เอ่อ คอมมิตเมนต์ด้วยก็คืออยากจะสานสัมพันธ์ไปด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่าอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันหนึ่งเลยอาจจะเป็นคนแดนไกลหรือว่าต่างชาติต่างภาษาอย่างที่บอกต่างศาสนากันนะคะมันก็เลยต้องทำให้เกิดเขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆช่องว่างนะคะให้กันหรือว่าอาจจะเป็นคนแดนไกลอะไรประมาณนี้ทำได้ดีที่สุดก็คือแอบแอบส่องนะคะแอบส่องแอบดูไปตามเรื่องตามราวนะคะแต่ว่าเผอิญสามถ้วยขึ้นมาอย่างที่บอกเนาะมันมีสามถ้วยขึ้นมาตอนแรกก็ไม่อยากจะฟันธงว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะหรือว่ามีใครมากกว่าคุณหรือเปล่านะคะกับคำถามกับหัวข้อตรงนี้นี่ก็คือว่าคนที่คุณนึกถึงนะเขาคิดกับคุณแบบไหนจริงๆแล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะเอ่อเห็นคุณเป็นคนเอ่อเขาเรียกว่าเป็นหนึ่งนะคะในคนที่เขาอยากจะ คอมมิตเมนต์ด้วยแต่ว่าเนื่องจากว่ามันน่าจะมีใครคนหนึ่งนะคะที่เขาก็ต้องการเหมือนกันนะคะนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความเขาเรียกว่าเป็นความสับสนอยู่ในใจนะคะมันเป็นเกิดความโลเลในใจนั่นเองนะคะจากหัวข้อของเราเลยนะคะถ้าเกิดว่าจะให้ตอบเนี่ยนะคะว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะเขามีใจคุณแบบไหนอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าคุณก็เป็นเหมือนหนึ่งใน คนที่เขารู้สึกดีด้วยนะคะ ซึ่งอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งที่เขาก็รู้สึกดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในการระหว่างการเลือกนะคะการเลือกแล้วก็การตัดสินใจของเขาด้วยนั่นเองสำหรับคนที่เลือกไพ่กองแรกนะคะก็คือว่าเขามีใจคุณในลักษณะอยากที่จะ คบหา ดูใจนะคะแต่ว่าไม่สามารถตัดสินใจได้เพราะว่ายังมีใครอีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับไพ่กองแรกเนาะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับกองกระหล่ำนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบถูกอกถูกใจนะคะ กดแชร์กดไลค์ให้นะคะ หรือว่าคอมคอมเมนต์เข้ามานะคะ พูดคุยกันนะคะบอกกันนะคะว่าเลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ นั่นเองเนาะโอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ เราไปดูไพ่กันกองต่อไปเลยจ้า โอเคค่ะ เรามาดูกองต่อไปกันเลยนะคะ กับกองแก้วมังกรนะคะ ในหัวข้อ Pick a Card ของเราในวันนี้ก็คือคนที่คุณนึกถึงเขามีใจให้คุณแบบไหนนั่นเองนะคะ โอเค อย่างที่บอกเนาะเราจะมาดูในส่วนของความรู้สึกของคุณกันนะคะ ว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขาเขารู้สึกยังไงกับคุณนะคะ แล้วก็ไพ่บทสรุปออกมาเป็นยังไงนั่นเอง คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกแน่นอนละมันก็ต้องอยากมีการพัฒนากันไปเนาะ นั่นเอง นะคะ แต่ว่าความรู้สึกของคุณนี่ประมาณว่า อืม อืม คุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนค่อนข้างที่จะฉลาดนะคะ หรือในที่นี้เขาอาจจะเป็นคนค่อนข้างฉลาดก็ได้นะคะ นั่นเอง แล้วก็มันยังคงความสัมพันธ์ก็คือมีอยากมีการพัฒนาก็จริง แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ค่อนข้างที่จะเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะ นั่นเอง ก็คือจะไปไปมามาบนความสัมพันธ์นะคะ ถึงนี่อยากจะพัฒนาแต่ก็ยังไม่อยากจะมีคอมมิตเมนต์นั่นเองนะคะสำหรับคุณ ก็คือบางครั้งมันก็มีความโลเลแล้วก็ไม่แน่ไม่นอนบนความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ นั่นเองตัวคุณหรือตัวเขานะคะ อาจจะเป็นคนในลักษณะ friendly หรือว่าเจ้าชู้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ค่อยคืบหน้าไปไหนนะคะ ในส่วนของความรู้สึกคุณคุณก็ อยากจะพัฒนาแหละ แต่ว่าก็ยังอยากจะดูต่อไป เพราะว่า ในที่นี้คุณอาจจะไปดิวอยู่กับคนที่เป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้เช่นเดียวกัน ความรู้สึกเขาตอนนี้เขาก็ยังคงที่จริงๆแล้วเขามีความมั่นคงในความสัมพันธ์ดูซิคนทั้งคู่คิดเหมือนกันเลยค่ะ นะคะ คนทั้งคู่คิดเหมือนกันเลยทำไมถึงบอกแบบนี้นะคะ เพราะว่าคนทั้งคู่เนี่ยมันเป็นเหมือนกับรักแบบ puppy love นะอุ้ยทำไมมันคล้ายๆกับกองแรกเลย โอเค มันมันคล้ายๆกับอ่า puppy love นั่นน่ะนะคะ ก็คือว่า รักแบบเด็กๆอะรักแบบใสๆ จะไปไหน จะยังไงก็ได้นะคะ แล้วก็ยังคงที่อยากจะ มันไม่เชิงที่จะมีอิสระในความรัก แต่ว่ามันเลือกที่จะมีความสุขกันแบบนี้มากกว่านะในแบบของคนที่ คล้ายๆกับเด็กอะก็คือจะเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ หรือว่าอยากจะออกไปจากความสัมพันธ์อะไรยังไงก็ได้นั่นเอง คนทั้งคู่อยากจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์อยู่แล้วล่ะ อยากจะมีคอมมิตเมนต์ให้กันละอยู่อยู่แล้วล่ะนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเขาเรียกว่า ทำได้แค่มองมองทำได้แค่ส่องส่องนะคะทำได้แค่ เก็บความรู้สึกข้างใน เก็บเอาไว้ข้างในนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยมันเหมือนว่าความรู้สึกเนี่ยเก็บเอาไว้ข้างในใจนะคะ มีความสุขที่จะเป็นแบบนี้นะคะ มีความสุขที่จะคบกันแบบอย่างเงี้ย puppy love แบบเด็กๆอะไรแบบนี้ค่ะนั่นเองสำหรับคำถามนะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีใจให้คุณแบบไหน โอเค อ่า อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนแรกเลย คนทั้งคู่เนี่ยมันจะไปในทิศทางเดียวกันสำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สองเนี่ย ถามว่าคนที่คุณนึกถึงเขามีใจคุณแบบไหนจริงๆแล้วมันเป็นความรู้สึกดีๆ มันเป็นในลักษณะที่ต่างคนต่างเป็นตัวเลือก แก่กันและกันมากกว่านะคะ ทั้งคุณและเขาเลยคุณเองจริงๆแล้วก็อยากพัฒนาต่ออยากมีความสัมพันธ์อยากมีคอมมิตเมนต์แต่ว่าคุณก็ยังไม่พร้อมคุณก็ยังเป็นเด็ก เด็กอยู่นะคะ แล้วก็ยังอยากที่จะเขาเรียกว่า ปล่อยอะไรให้มันเป็นเป็นเหมือนกับเด็กๆอะค่ะ ก็คือ puppy love ใสๆ มีความสุข in love ประมาณนี้นะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ถึงขั้นกับที่อยากจะอยากจะเขาเรียกว่าพัฒนาต่อไปจนถึงขั้นมีเป็นครอบครัวเลย แต่ว่าส่วนเขาเนี่ยจริงๆแล้วเขาก็แอบมีความรู้สึกว่า อยากที่จะให้คุณน่ะเป็นเหมือนคล้ายๆคู่ของเขานะคะ เป็นตัวเลือกของเขาด้วยนั่นเองนะ เพราะมันมี The Lover เข้ามานะคะ แล้วก็มั่นคงทางความรู้สึกบ้างนะคะ แต่ว่าก็ยังคงที่อยากจะเป็นอิสระ ไม่เชิงอิสระอย่างที่บอกเนาะ มันเป็นในความรู้สึกของเด็กๆอะค่ะ เด็กๆที่เขารักกันนะคะ ก็คือว่ามีกันและกันก็ได้ หรือว่าไม่มีกันและกันก็ได้ ต่างคนต่างจะไป ทำอะไรก็ตามใจเลย ก็คือต่างคนต่างเป็นตัวเลือกของกันและกันมากกว่านะคะ ถ้าเกิดว่าจากคำถามแล้วคนที่คุณนึกถึงเขามีใจคุณแบบไหน เขาก็มีใจในลักษณะเชิงที่ว่า มีใจให้เหมือนกับว่าเป็นตัวเลือกนั่นเองเนาะ ยังคงเป็นตัวเลือกซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กล่องที่สองก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชื่นชอบถูกอกถูกใจนะคะ ก็ กดแชร์กดไลค์ให้นะคะ คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกัน อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยเนาะ โอเค เราไปดูไพ่กองต่อไปกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ สำหรับไพ่กองที่สามกับหัวข้อของเรานะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีใจให้คุณแบบไหนนั่นเอง เนาะ อืม อันนี้ก็จะเป็นกอง มะเฟือง นะ กองมะเฟืองนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของความรู้สึกคุณกันนะคะ ว่าคุณรู้สึก อะไรยังไงอยู่ตอนนี้นะ นั่นเอง คุณแอบมีความกังวลในความสัมพันธ์นะ แล้วก็อะไรล่ะ มีสามดาบเข้ามาด้วย โอเค ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะปิดบังซ่อนเร้นนะคะ ไม่เขาก็คุณที่ปิดบังเรื่องราวบางอย่างอยู่ หรือว่าการคบกันของคุณกับเขาเนี่ยมันอาจจะมีความลับกันอยู่ มันก็เลยอาจจะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีปัญหาในส่วนของความรู้สึกนั่นเองนะคะ หรือว่าคุณอาจจะไปแอบชอบคนที่มีใครอยู่แล้วก็ได้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือคุณอาจจะมีใครอยู่แล้วและอาจจะไปชอบใครสักคนหนึ่ง อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูความรู้สึกเขากันค่ะ เขาก็ชอบคุณนะ เออ เขาก็รู้สึกดีกับคุณแหละ แต่บางครั้งเนี่ยมันอาจจะต้อง เออเขาเรียกว่าเหมือนกับจะต้องหันหลังให้กับอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ให้กับอะไรบางอย่างเช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีในส่วนของเขาเรียกว่าความลับอะไรบางอย่างที่ปิดบังกันอยู่ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ จริงๆแล้วคนทั้งคู่เริ่มรู้ตัวแล้วล่ะว่าแบบว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปในทิศทางที่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ เพราะอย่างที่บอกว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของคนสามคนที่มาเข้ามาเกี่ยวข้องกัน แล้วก็ไม่อาจจะสานสัมพันธ์หรือว่าไม่อาจจะเริ่มต้นใหม่ได้นั่นเองนะคะ กับหัวข้อของเรานะคะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ เขามีใจให้คุณแบบไหน ถามว่าเขามีใจให้คุณแบบไหน จริงๆแล้วนะเขาเคยมีใจมากกว่า จริงๆแล้วเขาเคยมีใจกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้มันเริ่มรู้สึกที่จะไม่ค่อยโอเคละ อย่างที่บอกว่าอาจจะมีใครนะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่อาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้ว แล้วคนทั้งคู่ก็อาจจะมา ชอบกันนะคะ ก็เลยเป็นคำถามนะคะ ก็เลยเป็นคำตอบสิไม่ใช่คำถาม ก็เลยเป็นคำถามกับ หัวข้อของเรานะคะ คนที่คุณนึกถึงตอนเนี้ยเขามีใจให้คุณแบบไหนนะคะ ก็คือคือตอนนี้เขาเริ่มที่จะไม่มีใจเลยให้คุณแล้วนะคะ นั่นเอง ก็คือมีใจในลักษณะที่ว่าอยากจะถอยห่างออกมาประมาณนี้มากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องราวแล้วก็อะไรหลายๆอย่างเนี่ยมันอาจจะ อาจจะมีประเด็นกันมานะคะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยนะคะ มัน มันไม่สามารถที่จะไปต่อได้ มันก็เลยเกิดเป็นคำตอบอย่างที่บอกนะ ที่ว่าเขามีใจคุณแบบไหน อันนี้เขาก็รู้สึกว่า เอ่อ เริ่มไม่มีใจแล้ว แล้วก็เริ่มไม่อยากจะสานต่อนั่นเองกับความสัมพันธ์นะคะ เรื่องราวตรงนี้มันอาจจะสลับกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะคะ ที่เริ่มจะไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มเดินออกมาจากความสัมพันธ์อย่างเงียบๆนะคะ นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถไปต่อได้นั่นเองนะ ก็คือสรุปง่ายๆว่ามันเคยมีใจนะคะสำหรับกองนี้ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใจแล้วนั่นเองเนาะ โอเค เพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบนะคะ หรือว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้กด Subscribe นะคะ ตามกันเข้ามา หรือว่าคอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ เพื่อเป็น เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่กันละกันเนาะ โอเค สำหรับไพ่ทั้งสามกองก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆมีหัวข้ออะไรก็ สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดว่าทำให้ได้นะ หรือว่าถ้าไม่ลืมนะคะ จริงๆก็ จะทำให้นะคะ นั่นเองนะ ยังไงต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ